สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับแต่มื้อนี้เป็นมุมสูงแบบแปลกใหม่ครับมื้อนี้สร้างสิทธิ์ขึ้นมา จานบอลรถบัสขึ้นมาครับ ที่พามาเบิงมุมอีกมุมหนึ่งครับ มุมสูงการจุดตะไล10 ล้านครับผม ประจำปีนี้ครับ ประจำปีนี้ของงาน บั้งไฟตะไล ประจำอำเภอกุดหว้าครับกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บังใหญ่ที่สุดครับ10 ล้าน ขนาดกว้าง6 เมตรนะเพิ่นว่าเนาะ หน้าตัดทอ 8.5 นิ้วท่าน บักไงล่ะครับ รอเบิ่งครับการขึ้นที่เป็นจังได โอ้แต่พี่น้องเขาพูดครับรถติด ยาวเลยครับคนมาเบิ่งถ่าเบิ่งตะไล งานระดับประเทศครับ พี่น้องเต็มเดิน ครับ โอ้ยจูดอย่างน้อจูดอย่างน้อ รอครับ เพราะว่า ธงเขียวมาแล้วครับว่างไหนเนี่ย โอ้ยทันมาเนาะ อ้าวจุดพลุแล้วครับธงเขียวแล้วว่างไหนเนี่ย ผู้ว่าเพิ่นว่าผู้ว่าจูดเองเรื่องไหนมั้งครับเนี่ย เพิ่นว่าเห็นผู้บรรยายเพิ่นว่าอย่างนั้นขึ้นสูงๆลงซ่าๆครับ แต่บ่แม่นได้เวลาหลายๆคือจังอันนั้นครับ บ่คือจังบั้งไฟห่าง ขึ้นสูงๆลงซ่าๆโฮมกลางดีๆครับ ลำๆรวยๆครับ สุขุสุขคน รอ จุดแล้วครับ จุดแล้วครับจุดแล้วครับ ครับถ้าโพก็ที่โพขึ้นปลายไม้นี่แหละครับ โอ้ ครับ ไงขึ้นแล้วครับ ควันไงขึ้นแล้วพี่น้อง ไงขึ้นแล้วครับ เข้าแล้วครับ
โอ้ ควันขโมงโฉงเฉง
ป๊อดน้ำหนัก3 ตันเนาะ ขึ้นไปได้ยังได้ โอ้ อ๋อสุดยอดดีครับ สมราคาครับ10 ล้านครับ โอ้ขึ้นได้สูงครับ โอ้โหกลางงามๆเด้อ ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ป๊าดนวัตกรรมครับของคนอีสานบ้านเฮาครับ กลางแม่ กลางแม่ เอา ไปใส่แล้ว โอ้ หุมบ่อกลางพี่น้อง หุมบ่อกลางบ่กลาง ลงบักเร็วเลยครับ โอ้ ลงแล้วครับ โฮมบ่อกลางครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับพี่น้อง ด้วยความที่ไฟมันแห้งครับ แต่ก็ขึ้นได้สวยงามครับบ่เป็นหยังครับ ไว้แก้มือปีหน้าครับผม ปีหน้าเป็นว่าที่แก้ไขให้ล่มสมบูรณ์กว่านี้ครับ ด้วยไฟที่มันที่แห้งมันคือที่เผาผ่านครับเบิ่งลักษณะ ตอนนี้ทีมงานเขาล้อออก โอ้ ทีมงานเขาล้อออกพร้อมกันทีเดียวครับ สิ่งที่เขารอคอย ได้เบิ้งแล้วครับ เบิ้งแล้วครับอีลงไปติดไฟแล้วครับอันเนี้ยพี่น้อง สิ้นสุดการรอคอยครับลงมากลับมาเฮ็ดงานครับผม เรียบร้อยแล้วครับโอ้ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้ง ผมก็เป็นเที่ยแรกครับ โอ้แต่ขึ้นได้สวยงามอีหลีว่าเนาะ
ขึ้นงามอีหลีเสียดาย
เสียดายโฮมเนาะ
ร่มบ่กางเนาะ
พอเป็นยังครับ ปีหน้าฟ้าไหม แก้มือไหมครับผม แต่ก็ดีใจแล้วล่ะได้เห็น บัก โคตรใหญ่อะ บัก10 ล้านอะ ก็ให้พี่น้องค่อยๆทยอยกันออกมาครับอย่าออกมาพร้อมกันท่านครับ ผู้บรรยายเพิ่นบอกว่าข้างหน้าเขาพี่น้องเขามาหลายครับรถติดกันเต็มเลยครับ พี่น้องค่อยๆทยอยกันออกมาครับ เพราะว่าบั้งไฟตะไลแสนยังเหลืออีกอยู่เด้มันมาเพราะว่าเขายังจุดบ่ครบ75บั้งได้เมื่อกี้ โอ้แต่ทางเทิงฮ้อนหลายครับ โทรศัพท์และตีระเบิด โอ้ยอย่ามาอีกเถอะเว้ย บักคึมๆนะผมบ่ทันได้เบิ่งแอปในโทรศัพท์ซะไหม ภาวนาอย่าให้ ตกครับ พี่น้องเขาได้ม่วนๆกันเนี่ย ตั้งหันก็ยากพอแห้งแล้วให้ได้เล่นนะครับ เอ้ยผักเปิดฝา
โอ้
เป็นไงเมื่อคืนเนี่ยเป็นไง
เอาตัว
ความรู้สึกเป็นไงเนี่ย
รู้สึกไง
3 ลังกับ6 ขวดความรู้สึกเป็นไง
รู้สึกว่า มื้อเช้านี่เวทีนี่สมัย
เลย เลยเมาอ่ะมันได้ขอโตกลับประเทศนั่นมันบ่เมาเด้ โอ้
ดีผมอาบน้ำก่อน
จะมาเห็นคนหลับเลยเซ็งเลยหนีดีกว่า มันแกล้งหลับมันแกล้งเมา
ขอบคุณนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวชิงทางไปนาไคนะคะโดยของอาจารย์
ครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับอีเดติด ตั้งไฟก่อนมาเนี่ยครับผมอีได้ไปย้ายรถให้พี่น้องได้ปูสาดปูเสือน้ำครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ